ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ สี่ราศี รวยไม่ลืมหูลืมตา มั่งคั่งร่ำรวย ถูกสลากรางวัลใหญ่ ชีวิตมีเงินมีทอง จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีมีน ช่วงนี้จะมีจุดเปลี่ยนในชีวิต มีโชคลาภ ดวงเปิดรับทรัพย์หนัก หลังจากนี้หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็ขึ้น เป็นเงินเป็นทอง ซึ่งหลังจากผ่านพ้นเดือนนี้ไปแล้ว จะมีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ดวงเปิด ดวงคึกคัก จะมีกำลังใจ กำลังกาย ในการทำมาหากินต่อไป ถือว่าดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี หน้าที่การงานดี การเงินก็ดีเช่นเดียวกัน มีโอกาสที่จะมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ความมั่งคั่งร่ำรวยจะมาปรากฏภายในเร็ววันนี้ สอง ชาวราศีเมษ ราศีเมษบอกเลยว่าชีวิตพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีอย่างแน่นอน หากใครเคยเป็นหนี้เป็นสิน หรือหากใครเคยมีปัญหาทางด้านการเงิน หลังจากนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเมตตาให้ความช่วยเหลือ ทำให้การเงินของคุณนั้นเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น จะมีโอกาสที่จะมีช่องทางในการทำเงิน และมีความโดดเด่นในด้านรายได้ เรือนแห่งความสำเร็จจะมีมาอย่างแน่นอน หมั่นสวดมนต์ อธิษฐานขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเมตตา ทำให้มั่งคั่งร่ำรวย สาม ชาวราศีตุล ราศีตุล มีโชค มีลาภ คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน การงาน ความรักก็โดดเด่น ดวงดีตลอดทั้งเดือน หลังจากนี้สามารถเริ่มต้นการทำงานได้เลย ใครที่สมัครงาน หรือเริ่มต้นลงทุน หรือเริ่มต้นธุรกิจอะไร หลังจาก ห้า กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป จะประสบความสำเร็จอย่างมาก จุดที่ดีที่สุดเกิดขึ้นภายใน สี่สิบห้า วันอย่างแน่นอน ความทุกข์ยากลำบากใจที่มีกำลังจะหมดไป หลังจากนี้สิ่งดีๆจะเดินหน้าเข้ามา เงินทองจะมากองอยู่ตรงหน้า หนี้สินของคุณจะเบาบางลง ชีวิตหลังจากนี้เตรียมเฮลั่นได้เลย จะมีโชคลาภลอยเข้ามาอย่างแน่นอน สี่ ชาวราศีมังกร สู้แล้วรวย คุณจะมีเงิน มีการขยับขยาย ดวงการเงิน เดินพร้อมกับดาวประจำดวง หลังจากกลางเดือนกุมภาพันธ์ไป เป็นราศีที่ทวีโชค ราชาโชค บุญเก่าจะส่งเสริม มีเงินมีทอง มีสมบัติมาก เงินของคุณจะดีมาก บุญเก่าของคุณได้สำลิดผลแล้ว อยากได้อะไรก็ต้องได้ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็เกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทองแน่ ความสุขของคุณจะมาในรูปแบบของเงินทอง ชีวิตหลังจากนี้จะรวยเงินรวยทอง ช่วงนี้ขอแนะนำว่าหากมีเวลาให้ไปถวายสังฆทาน หรือเลี้ยงอาหารสัตว์จรจัด สิ่งเหล่านี้จะเป็นผลบุญหนุนนำดวงชะตาของท่านให้มีกินมีใช้ไม่ขัดสน ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ